นอกจากของงานสถาปัตยกรรมก็จะมีส่วนของงานคอมพิวเตอร์กราฟิก ซึ่งเป็นส่วนของงานโฆษณางาน Animation กลุ่มนี้นะครับ ส่วนใหญ่ในการ render จะใช้เวลาค่อนข้างนานอาจจะ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง หรือบางงานอาจจะเป็นวัน แต่ถ้าเกิดเราใช้ Quadro ปุ๊บเราสามารถที่จะ เห็นภาพที่จะเกิดขึ้นจริงตั้งแต่เราทำงานตั้งแต่อยู่หน้าจอแล้ว เรื่องของการเวลา render นะฮะจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเราไม่ได้ใช้การ์ดจอในการ render แต่นี่ไม่ใช่นะฮะยุคใหม่ก็คือจะมายุคตั้งแต่ 2012 ไปเนี่ยโปรแกรม render ใช้การ์ดจอ render ได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมรัฐกุณรัตน์ครับ จากบริษัท VR Digital ครับ เราเป็น ผู้จำหน่าย สินค้าของ Autodesk นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของ Animation หรือกลุ่มด้านตลาด AEC นะครับ สินค้าหลักที่เราขายอยู่นี้จะประกอบด้วย Revit นะครับตระกูล Revit ตระกูล AutoCAD นะครับ Max Maya นะครับ ซึ่งเป็นสินค้าซึ่งนะครับต้องการใช้ความสามารถของกราฟิกการ์ด NVIDIA นะครับอย่างมากนะครับ ในตัว Autodesk เองเนี่ยมีการระบุเลยว่านะครับการใช้กราฟิกการ์ดของโปรแกรมเหล่านี้นี่ควรจะเป็นการใช้กราฟิกการ์ดในตระกูลของ Quadro ซึ่งจากการที่ผมได้ใช้งาน Quadro มาเองนะครับเป็นเวลานาน ก็มีความประทับใจกับตัวโปรแกรมตัวฮาร์ดแวร์ตรงนี้มากนะครับ สิ่งหนึ่งซึ่งเราเจอกับลูกค้าเสมอมาก็คือ ลูกค้าเนี่ยไม่สามารถใช้งานโปรแกรมได้อย่างเต็มที่ โปรแกรมในเครือของ Autodesk ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตลาด AEC นะครับงานก่ออาคารงานโครงสร้างงานระบบ หรืองานด้าน Animation บันเทิง ภาพยนตร์ เกม เหล่านี้เนี่ยนะครับ ผู้ใช้จำเป็นจะต้อง เห็นภาพนะครับที่เป็นสามมิตินะครับที่มีสีสันใกล้เคียงความเป็นจริงนะครับเพื่อให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถตัดสินใจที่จะเลือกใช้นะครับหรือว่าเลือกทำงานอย่างไรให้ถูกต้อง Quadro นะครับเป็นสิ่งหนึ่งซึ่ง ลูกค้าทุกคนนะครับมีความประทับใจ และก็อยากจะใช้นะครับวันนี้ก็ดีใจที่ได้เห็นว่าทางเดวาเองนะครับเป็นผู้นำเข้าโปรแกรมตัวการ์ดตัวนี้เข้ามา แล้วผมก็ถือว่าเป็นการเปิดตลาดที่ดีสำหรับเมืองไทยนะครับผู้ใช้เนี่ยบางคนอยากใช้แต่ไม่เคยหาซื้อได้นะครับวันนี้ก็เป็นจุดที่ดีในการที่จะเลือกใช้โปรแกรมตัวฮาร์ดแวร์ตัวนี้